อะไรที่เรากังวล มีเรื่องอะไรให้เราคิด สิ่งที่กังวลหรือสิ่งที่คิดนั่นแหละต้นตอของทุกข์ จะทำให้เราทุกข์ยาวนานเลยถ้าเราคิดต่อ ถ้าเราไม่ตัดสะบั้นลง นะ ไม่ตัดขาดความคิดลงไปหรือไม่หยุดคิด ก็จะทำให้เราสร้างทุกข์ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะคิดอะไรก็แล้วแต่มันสร้างทุกข์เพราะว่าจิตมันส่งออก จิตมันอยู่ภายใน มันจึงจะดับทุกข์ได้จิตอยู่ในร่างกาย อยู่ในจิตใจ อยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จิตก็จะมีความอิสระ เพราะว่าเวลาจิตอยู่ภายในนี่มันได้กำจัด สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ หรือสังขารก็ได้ หรือเชื้อโรคก็ได้ หรือว่าการแบ่งเซลล์ผิดปกติ มันจะอยู่ภายในนั่นเอง เพียงเรามีจิตและสติคอยไปดูไปตรวจสอบไปรับรู้รับทราบ สิ่งนั้นมันดับไปนะมันเป็นพลังงานที่มหัศจรรย์มาก เพียงแค่จิตไปรับรู้ว่า มันเจ็บปวดกายหรือเปล่าเจ็บปวดใจหรือเปล่า มันตรงนี้แหละถ้าเราไปแค่รับรู้รับทราบไปรู้ไปเห็นมันก็จะจากไปจากไปจากไป จะเจตนาหรือไม่ก็แล้วแต่มันก็จากไปนะ แม่พิสูจน์เรื่องใช้ ลมหายใจนะคะประกอบกับจิตและสตินะคะควบคู่กันไป ในการดูแล ร่างกายเนี่ย จะเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่ถ้ามันเจ็บมันปวดมันทุกข์ทรมานขึ้นมาเนี่ย ทั้งจิตทั้งสติทั้งลมหายใจทำงานร่วมกันเลย ขณะสูดลมไปนะจิตและสติตามลมเข้าไปนี่นะ มันเจ็บหัวนี่เราก็ไปเพ่งกันอยู่ที่หัวเลยนะ สติและจิตไปเพ่งกันอยู่ตรงนั้นลมหายใจก็เอาสูดเข้าไปในหัวหรือศีรษะ นะจนสุดแรงสูดนั่นแหละ จากนั้นลมก็ปล่อยออกมาปล่อยออกมาจนหมดลมนะ ทำอย่างนี้สักพักเลยมันความเจ็บมันหายไปโดยอัตโนมัติเลย นี่นะแม่พิสูจน์ตนเองมันเป็นอย่างนี้นะ เมื่อเราได้พิสูจน์แล้วเราได้คำตอบแล้ว นะเราก็ลองให้ผู้คนอื่นทำดู บางคนก็ทำได้แล้วก็ได้ผลไว นะคะ เจ็บตรงไหนนะจิตและสติไปอยู่ตรงนั้น นะจิตและสติไปอยู่ตรงนั้น จากนั้นลมหายใจก็สูดเข้ากลั้นไว้ปล่อยออกสูดเข้ากลั้นไว้ปล่อยออกอย่างเงี้ยตลอดเวลา มันก็จะหายไปนะ โดยที่เรายังไม่ได้ทันตั้งตัวเลยมันหายไปยังไงอ่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นมหัศจรรย์ลมหายใจ พระพุทธองค์ก็สอนแล้วว่าลมหายใจมันตัดภพตัดชาติได้ แล้วก็เรื่องเจ็บปวดทุกข์ทรมานเหล่านี้มันก็เรื่องเล็กไปเลยนะ แค่นี้แหละลูก เพียงลูกมีสัมมาทิฏฐิก็คือข้อแรกของอริยมรรคมีองค์8เนี่ย สัมมาทิฏฐินี่แหละมีปัญญาเห็นชอบก่อน ฟังให้เข้าใจก่อน พอเราฟังแล้วเข้าใจแล้วเราก็ลงมือปฏิบัติเลย ปฏิบัติจริงจังเลยนะคะ จริงจังเลย ไม่เช่นนั้นมันก็ทำให้คำตอบตนเองไม่ได้ ต้องลงมือทดสอบทดลองแก้สมการด้วยตนเอง นะก็มาจัดท่านั่งท่า ตามที่พระพุทธองค์สอนตามครูบาอาจารย์สอน ครูบาอาจารย์สอนเรารุ่นใหม่นี่ก็เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านั่นเอง ไปศึกษาพระธรรมคำสอนจากของพระพุทธเจ้าจากรุ่นพี่ รุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นตา รุ่นทวดอะไรก็แล้วแต่ไล่ไปตามลำดับ รุ่นแรกก็คือพระโกณฑัญญะใช่ไหมปัญจวัคคีย์ พระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะพระอัสสชิ ปัญจวัคคีย์ทั้งหมดเป็นรุ่นพี่ เป็นรุ่นแรกนะคะเป็นศิษย์ก้นกุฏิรุ่นหนึ่งเลย ทั้งที่โกณฑัญญะเป็นครูบาอาจารย์เจ้าชายสิทธัตถะน้อย แต่พอพระพุทธเจ้าบรรลุธรรม นะกลับจากเป็นลูกศิษย์มาเป็นครูบาอาจารย์เห็นแล้วยังความไม่เที่ยงตรงนี้มันก็ตามสถานะตามบทบาทตามบริบท นะที่ธรรมชาติเขามีเขาเป็น ก็ใช้ตามปกติ แต่ก่อนเป็นครูบาอาจารย์พอ พระพุทธองค์บรรลุธรรมก็กลายเป็นลูกศิษย์ องค์แรกนะคะเป็นลูกศิษย์องค์แรกเป็น พระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา นะคะก็คือโกณฑัญญะนั่นเองบรรลุธรรม อันดับแรกบรรลุธรรมต้องเข้าสู่โสดาบันจิตโสดาบัน จิตเข้าใจว่าร่างกายมันไม่เที่ยงมันไม่มีตัวตน ก็อยู่กับลมหายใจจนกว่าจะมีความรู้สึกว่ากายนี้มันไม่เที่ยง รู้ได้ยังไงว่าเห็นไม่เที่ยงก็เห็นมัน เกิดแก่เจ็บตายอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นกายเขากายเราใช่ไหมร่างกายนี่นะ เวทนาก็มันเกิดดับเกิดดับอยู่เลยเราก็เห็นแล้วปฏิบัติอยู่กับลมแล้วมันก็จะมีเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เจ็บหัวเวียนหัวเจ็บร่างกายทั้งหลาย อึดอัดขัดเคือง เป็นชาขึ้นมาปวดหัวขึ้นมาไข้ขึ้นมา เจ็บทุกส่วนของร่างกายเดี๋ยวมันก็หายเห็นหรือยังนี่นะเห็นความไม่เที่ยงนั่นเอง การเห็นความไม่เที่ยงนี่แหละนะ คือเรียกว่าเห็นไตรลักษณ์นั่นเอง พอเราปฏิบัติบ่อยๆเข้าก็เห็นว่ากายนี้ไม่มี นะคะ เพราะว่ามันไม่เที่ยงพอมันไม่เที่ยงบ่อยๆเห็นจนเข้าใจก็เห็นว่ากายนี้มันไม่มี เป็นตัวตนนาวนานถาวรตอนนี้มันมีอยู่ นะคะแต่ว่ามันเสื่อมอยู่ตลอดเวลาคำว่าไม่มีนี่ไม่ได้ว่าไม่เห็นกายนะ มันรู้มันเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายนั่นเอง มันเห็นตอนใหม่ๆก็เล็กๆเด็กๆอยู่ ใหม่ๆมันเด็กๆอยู่ตัวเล็กๆร่างกายเล็กๆอยู่ นานเข้าแล้วก็เห็นร่างกายมันโตขึ้นมาเป็นเด็ก เป็นวัยรุ่นเป็นวัยหนุ่มสาวเป็นวัยกลางคนวัยทำงาน นะเป็นวัยเริ่มเข้าสู่ ผู้สูงอายุ เป็นวัยชราเป็นวัย ที่หมดจากโลกไปแล้วนั่นแหละก็เห็นการเกิด นะคะเห็นการแก่แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแล้วก็ตายไปในที่สุด ภาษาเดี๋ยวนี้ภาษาโซเชียลใช้ว่าตุยที่จริงอะไรก็ตายก็คือตายเนี่ยนะสมมุติกันทั้งนั้นแหละจะตุยจะตายมันก็คือตายนั่นแหละ ยอมรับความจริง นะ ก็คือมันตายนั่นแหละบางคนมาเข้าใจว่าตุยยังถามแม่แม่ตุยคืออะไร มันเป็นภาษาแปลงนั่นเองนะคะเป็นภาษาแปลงมาจากโซเชียลนะคะ โดยเฉพาะห้อง TikTok นี่แหละ มันเป็นไปเร็วไปแรง ไปไวแต่คนก็โอ้โห ช่างสรรปั้นแต่งนะคะ เรื่องจริงมั่งเท็จมั่งทำให้เราแยกแยะไม่ได้เลยบางคนนี่มาถามแม่ แม่เรื่องนี้มันจริงไหม เรื่องอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องผู้คนเรื่องเหตุการณ์สถานการณ์แม่ก็บอกว่าใช้วิเคราะห์วิจารณญาณ นะคะ วิจารณญาณอะไรก็แล้วแต่ได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นอย่าเพิ่งเชื่อ วิเคราะห์ไปก่อนถ้ามันเกี่ยวกับเราเกี่ยวกับความปลอดภัยเราก็ต้องระมัดระวังถอยออกมานั่นเอง อย่าเข้าไปร่วมวงอย่าเข้าไปร่วมหุ้น เรื่องโซเชียลนี้ไม่มีใครนะช่วยใครได้เราต้องช่วยตัวเองนี่แหละ ฉะนั้นจะเป็นภาษารูปรสกลิ่นเสียงสื่อออกมานะคะ ก็อยู่ใน สติสัมปชัญญะแล้วเราจะไม่เป็นทาสของโซเชียลจะไม่ไหลไปตามโลก เราก็จะปลอดภัยได้นะ เพียงอยู่กับลมหายใจตลอดเวลามันจะทำให้กิเลสหรือความ บาปอกุศลหรือสังขารความมืดบอดที่หุ้มใจเราเนี่ยออกไปนะ มันจะหมดไปหมดไปหมดไปอยู่ตลอดเวลา พอเราทำต่อเนื่องทำเข้มข้นได้สัก ระยะหนึ่งเนี่ย มันจะเห็นความจริงเลยนะสัจธรรมความจริงว่า เราถูกหุ้มด้วยความโกรธความโลภความหลง ถูกหุ้มด้วยกิเลสตัณหาอุปาทาน หลงภพหลงตัวหลงตนหลง บุคคลหลงเหตุการณ์ พอเรามาอยู่กับลมหายใจมีสติอยู่กับลมหายใจอยู่ในฐานทั้งสี่ สติอยู่ในฐานกายในกายเวทนาในเวทนา จิตในจิตธรรมในธรรมนี่แหละ พออยู่อย่างนี้ตลอดเวลา คือยอมรับความเป็นจริงนะคะอยู่ในกายหยาบเห็น อยู่ทุกส่วนของร่างกายอยู่ในกายละเอียดคือลมตามลมไปทุกที่ในร่างกายเห็นเวทนาก็คือความเจ็บปวดมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกก็คือในจิตนั่นเองนะรู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดรู้สึก รักชังเศร้าสร้อยเหงาหงอยอยู่ในโลกธรรมแปด รู้สึกยังไงบ้างนั่นแหละเห็นจิตละนะคะ แล้วก็เห็นธรรมก็คือเห็นธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่ในไตรลักษณ์ในโลกนี้อยู่ในไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา จะเป็นกายก็อยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตาเวทนาสัญญาสังขารก็อยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงสักอย่างเราก็จะเห็นตามความเป็นจริงนะคะเรียกจิตเข้าสู่จิตอริยะจิตพุทธะ เริ่มต้นคือโสดาบันนั่นเอง จากนั้นก็จะสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์เป็นสภาวะของจิตนะไม่ได้เป็นที่กายนะกายเราเหมือนเดิม จะเข้าสู่จิตอรหันต์ยังไงกายก็เหมือนเดิมเหมือน พระพุทธเจ้าน่ะถึงแม้ท่านบรรลุนะคะสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าแล้วร่างกายก็เหมือนคนเราธรรมดานี่แหละต้องกินต้องขี้ต้องอยู่ต้องเดินต้องนอนต้องป่วยธรรมดา จนกว่ามันจะหมดอายุขัย ถ้ามีวิบากกรรมนะคะ ข้อหนึ่งโหดร้ายมันก็จะป่วยบ่อยเป็นโน่นเป็นนี่อยู่ตลอดเวลาถ้าไม่มีวิบากกรรมในศีลข้อหนึ่งคือไม่โหดร้าย ก็จะไม่ค่อยมีป่วยนะคะทั้งกายและใจจะเป็นคนที่สุขภาพดีมันอยู่ที่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนั่นเองค่ะ ฝึกอยู่นะคะฝึกลมหายใจเสมอค่ะและลูกจะได้รับคำตอบแน่นอน